อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยขออนุญาตเป็นคลิปแบบพูดคุยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟของเรามานั่นเองนะครับก็ขอเรียกง่ายๆสั้นๆเลยนะครับผมพรหมยุทธ์ม้าน้ำนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายโจมตีหมู่นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้อาจจะยังเก่งไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยแล้วกันนะครับผมสำหรับว่าทำไมตัวละครพรหมยุทธ์ม้าน้ำนะครับผมถึงไม่ติด meta นะครับผมและทำไมถึงมันยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมและไม่ค่อยมีคนใช้งานละกันเนาะผมขอจะอนุญาตไม่พูดคำว่าอ่อนละกันเนาะแต่ขออนุญาตว่ามันต้องมีของระดับหนึ่งนะครับผมเออเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับถามว่าเก่งไหมมันเก่งแน่นอนนะครับผมแต่ต้องมีของที่เยอะมากๆนะครับผมเลยรู้สึกว่าปั้นตัวละครอื่นน่าจะคุ้มกว่านั่นเองนะทุกคนนะถ้าไปปั้นตัวอื่นน่าจะได้ใช้มากกว่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่พูด skill ไล่ skill ไปทีละ skill เลยนะครับผมและเราจะมาบอกจุดเสียนะครับผมหรือว่าข้อด้อยของตัวละครตัวนี้ละกันนะเริ่มเลย skill ที่หนึ่งนะครับผมตัวละครพรหมยุทธ์ม้าน้ำนะครับผมปล่อย damage ออกไปนะฮะเป็นรูปพัดนั่นเองนะครับ ลดตรงเป้าเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเนื่องห้าวินาทีสำหรับ skill เนี้ยผมบอกตรงๆนะครับว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับผมทำไมถึงบอกว่าดีนะครับเอาไว้ลดตรงเป้าใช่ไหมทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเออสำหรับผมก็ถือว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมเอาไว้ลดตรงเป้านะแต่ข้อเสียสำหรับผมก็คือเรื่อง damage นะครับผมผมอาจรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครโจมตีหมู่นะครับ มันเรื่อง damage มันน้อยไปเออแค่นี้เลยครับผมแต่เรื่อง skill หนึ่งเนี่ยโอเคแล้วผมเพราะว่ามีลดตรงเป้าให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้คือโกงมากๆเลยแต่สำหรับผมนะครับเขาเป็นตัวละครโจมตีหมู่ทั้งทีนะครับแต่เรื่อง damage เขาอาจจะเบาไปนั่นเองนะฮะถ้าเทียบกับตัวละครโพไซซีนะทุกคนนะ damage เขายังมากกว่าอีกนะครับผมสำหรับตัวละครโพไซซีนะข้อเสียโพไซซีที่ไม่มีก็คือการลดตรงเป้าใช่ไหมแต่ตัวละครตัวนี้มันมีก็จริงแหละแต่รวมรวมถึงทุก skill นะครับผมโพไซซีอาจจะดีกว่าก็ได้นะทุกคนนะ skill ที่สองนะครับผมตัวละครม้าน้ำนะครับผมเมื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูสำเร็จนะครับผมยูเรเซียนะครับจะทำการโต้โต้กลับนะครับผมเออต่อเป้าหมายนะครับผมคือ skill เนี้ยมันจะเป็น combo ทุก skill ของเขานะครับที่เขาจะลดตรงเป้าเป้าหมายใช่ไหมทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะพึ่งพาตัวเองมากเกินไปนะครับผมถามว่าพึ่งพาตัวละครอื่นได้ไหมพึ่งพาได้แน่นอนนะครับผมก็คือตัวละครอาอินนั่นแหละซึ่งตัวละครอาอินนะครับผมจะให้หลบหลีกนะครับกับเพื่อนตัวละครหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ให้ตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดนะครับซึ่งถามว่ามีโอกาสได้ยูเรเซียไหมผมบอกตรงนะครับว่าแทบไม่มีนะครับผมทำให้น่าจะ combo กับอาอินไม่ได้และตัดออกไปเลยนะครับก็น่าจะ combo ได้เฉพาะแค่ตัวเองเท่านั้นนะครับผมเออทำให้ตัวละครตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยสุดมากในณตอนนี้นะครับผม skill ที่สามนะครับผมปล่อยร่างจิตวิญญาณยุทธนะครับผมทำ damage นะครับ damage แรงอยู่นะครับรวมถึงลดค่าตรงเป้านะครับเห็นไหมอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมมันก็จะ combo กับตัวเองนั่นเองนะฮะแต่ถ้าตัวละครตัวนี้จะเล่นจริงนะครับผมผมแนะนำว่าเล่นตัวละครที่เป็นแบบทีม buff เพื่อนน่าจะดีกว่าไปเลยนะฮะเช่นโพไซซีนะครับเพราะว่า skill ก็คล้ายๆกันอยู่นั่นเองนะฮะ รวมถึงการที่ใช้ skill นะครับผมจะมีเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับผมและรวมถึงการควบคุมด้วยนะครับผมก็จะทำได้อึดขึ้นนั่นเองนะฮะ skill ที่สี่นะครับผมทำให้ยูเรเซียลดอัตราการตรงเป้าศัตรูนานขึ้นห้าวินาทีนะครับผม skill ที่ห้านะครับผมเมื่อยูเรเซียได้รับ damage มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปล่อยร่างดวงตาเพิ่มค่าหลบหลีกให้ฝ่ายมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องสิบวินาที skill นี้สามารถปล่อยได้สูงสุดสิบวินาทีต่อครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งสำหรับผม skill นี้โคตรดีเลยครับผมเอามาเล่น combo ทีมพิษได้โคตรดีเลยผมรู้สึกว่าโอเคมากๆนะฮะ สำหรับผมนี่ถือว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผม skill ที่หกนะครับผมหลังจากตัวเองหลบหลีก damage ห้าครั้งนะครับผมจะทำให้ตัวละคร ตัวเองนะครับผมโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้แรงขึ้นมากๆนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายก่อนหรือเปล่านะครับผมกว่าจะหลบหลีกได้ครบห้าครั้งนะครับต้องมาดูกันอีกทีในสนามนะฮะเพราะว่ามีคนเคยบอกผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับลงไปในสนามแล้วก็เดสมอลเล่ก่อนนั่นเองนะครับรวมถึงอาจจะโดนถังซานจับนะฮะเราไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับรวมถึงลด มีตัวละครในอนาคตอ่ะมีตัวละครลดร่างจริงวิญญาณยุทธเยอะมากๆนะครับผมทำให้ตัวละครยูเรเซียนะครับความเก่งของเขานะครับอาจจะ drop ลงนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมี skill อะไรเลยนะครับผมที่ จะสามารถต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับอาจจะมี skill ที่หนึ่งแล้วก็ skill ที่สามนะครับที่จะเป็นแบบว่าลดค่าตรงเป้าใช่ไหมแต่ข้อเสียคือถ้าไม่ได้ใช้ก็คือไม่ได้ใช้ครับผมเพราะว่ามีตัวละครที่สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมลดร่างจิตวิญญาณยุทธได้นะครับผมทำให้เสียเปรียบมากๆนะครับผมสำหรับยูเรเซียนั่นเอง แต่ยังไงผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับยูเรเซียถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะครับแต่มันบางไปนิดนึงนะครับจากการที่อ่าน skill ไปแล้วนั่นเองนะฮะ skill ที่เจ็ดนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยูเรเซียนะครับผมจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะฮะเออทำ damage สิไม่ได้ damage เพิ่มขึ้นนะทุกคนนะ และทำให้เป้าหมายนะครับมึนงงหนึ่งวินาทีนะครับผมก็โอเคอยู่ครับ skill นี้ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ skill ที่แปดนะครับผมเมื่อฝ่ายมิตรนะครับผมรอดน้อยกว่าสามตัวหรือว่าเท่ากับสามตัวนะครับผมยูเรเซียจะปล่อยฟองจำนวนมากนะครับ ทำให้เพื่อนหลบหลีกนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ skill นี้ไม่ได้แย่เลยครับ skill นี้ดีด้วยซ้ำนะฮะเอาไว้หลบหลีกได้ดีมากๆเลยนะครับผมได้ใช้แน่นอนนะครับผมสำหรับ skill นี้เลยนะฮะ ก็มา combo กับพวกอาอินได้เลยนะครับผมสามตัวที่รอดมาผมน่าจะเป็นพวกไต้มุกไปอาอินแหละรวมถึงตัวละครพวกปากกระเป้าแหละทุกคนต้องมาวัดด้วยอีกทีหนึ่งครับว่าใครจะรอดนะ skill ที่เก้านะครับผมหลังจากยูเรเซียสังหารเป้าหมายฝ่ายฝ่ายศัตรูสำเร็จนะฮะ จะเป็นนำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกให้กับตัวละครเป้าหมายนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบห้า วินาทีนะฮะ สำหรับผมก็โอเคครับผมไม่ได้แย่เลยครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้ใช้แน่นอนนะครับผมเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอนนะฮะแต่ข้อเสียคือกว่าเป้าหมายจะตายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องให้ยูเรเซียฆ่าหรือเปล่านะครับถ้ายูเรเซียฆ่าเนี่ยจะเป็น skill ที่โคตรไม่ดีเลย แต่ถ้าเป็นเพื่อนฆ่าได้เนี่ยคือจะดีมากๆนะครับแต่ที่ผมอ่านแล้วนะครับผมเขาบอกว่าเมื่อยูเรเซียฆ่าได้เว้ยเออผมรู้สึกว่าอาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับเพราะเรื่อง damage ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่ค่อยแรงนะฮะ skill ที่สิบนะครับผมยูเรเซียนะครับผมจะทำให้อัตราหลบหลีกของตัวเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกสิบวินาที ในช่วงการต่อสู้นะครับซ้อนได้ถึงสี่ครั้งนะครับก็เท่ากับว่ายูเรเซียนะครับผมจะมีหลบหลีกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะฮะ ก็ยิ่ง late game น่าจะดีขึ้นนะครับผมสำหรับยูเรเซียนะฮะแต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถจะยืนไป late game ได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าจากที่ผมเคยดูโหมดสิบ สิบมานะครับคนใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับผมและผมเคยเห็นคนใช้งานนะครับพลังโจมตีพอๆกับฝ่ายตรงข้ามเลยนะทุกคนนะแต่ไม่ได้เล่นนะครับผมเพราะว่าโดนล็อกนะครับผมจากสังซานนะครับผมรวมถึงตัวละครที่เอาไว้ลดร่างจิมยันยุทธหลายๆตัวในอนาคตนะครับปาดาวนะครับผมในอนาคตก็จะมีลดร่างจิมยันยุทธได้นะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้ลดบทบาทมากๆนะฮะแต่ส่วนตัวถ้าถามว่าจะเล่นได้ไหมหรือว่าเก่งไหมส่วนตัวผมว่ามันออกแนวกลางๆนะครับไม่ได้ถึงกับว่าโกงมากๆควรมีทั้งทีมนะครับผมหรือว่าควรใส่ทุกทีมนะฮะแต่เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้และกันนะไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่พอใช้งานละกันเนาะแต่ส่วนตัวนะครับถ้าใครไม่มีของนะครับผมก็ไปปั้นตัวละครอื่นน่าจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเก่งแน่นอนนะครับแต่คุณต้องปั้นให้สุดเท่านั้นนะครับผมถึงจะโหดนะฮะถ้าคุณปั้นได้ไม่โหดพอนะครับตัวละครตัวนี้ก็น่าจะยังไม่โหดนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมาพูด skill ให้ฟังแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาพูดจุดเด่นจุดด้อยอะไรให้ฟังแล้วกันคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาเลยก็คือการที่ลดค่าตรงเป้าเป้าหมายได้นั่นแหละแต่ข้อเสียเลยก็คือตัวละครตัวนี้บางไปนิดนึงนะครับผมบางกรอบไปนิดนึงนะฮะและเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ น่าจะโดนพวกปีปีตงนะครับผมตุกุโปนะครับปากกระเป้า damage หายแน่นอนนะดูจากทรงละ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.